สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mew no Himitsu Channel นะครับ วันนี้ก็อาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะครับ ผมมาอยู่ <laughs> ที่ใหม่นะครับว่า setup มันจะอะไร จะไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่นะครับ ถ้า เสียงเบาไปหรืออะไรยังไงก็รบกวนแจ้งมาด้วยนะครับ วันนี้ครับเราก็ได้ฤกษ์งามยามดีครับ ที่เราจะได้เปิดเซตใหม่นะครับ นี่เลย Shining Revelry นะครับ ก็จะมี Rarity ใหม่นะครับที่เป็น ตัวที่เป็น Shiny ใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆผมก็เปิดมาสักพักหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าเปิดเป็นแพ็คฟรีนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดแบบ จ่ายตังค์ <laughs> จ่ายตังค์ก็คือเอาไอ้นาฬิกาทรายเข้ามาใช้นะครับ ก็ชุดนี้ก็จะมีที่อยากได้เนี่ยคือนี่เลยครับกิราทีน่า กิราทีน่านี่คือ deck meta ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเรด ใช่ไหมครับบิชาดอนก็ เป็น change card เนาะน่าได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี ดิโอลูลูคาริโออะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะ เรามา sample กันก่อนนะครับ โดยการเปิดแพ็คฟรีก่อนนะครับ ซ้อมมือก่อนหนึ่งรอบ มีใครเปิดได้อะไรนะครับ ก็สามารถจะพิมพ์ลงมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไปคุณพันทำเพลงครับ ชึบ มาแล้วหนึ่งใบ ลิกกี้ลิกกี้นะครับโอ้พาวเลียนบูเปอร์นะครับ ใบใหม่ หนูไลท์แคทสปิริตโทมแล้วก็โอ้ไอโอโนะนะครับไอโอโนะก็ โอเคนะครับ ก็คือแบบ เอาการ์ดเข้ามาในกล่องแล้วก็จุเท่ากับจำนวนใบที่มีอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น แพ็คแรกนะครับ แพ็คฟรีแพ็คแรก ทีนี้ต่อมาเนี่ยเรา save ไว้นิดหนึ่งนะครับ ก็คือ ไอตัวที่เป็น เดี๋ยวละ ที่อยู่ใน นี่ครับ box พิเศษ นี่เรามีอันนี้ Mission Reward เราจะได้เปิดอีกหนึ่งแพ็คนะครับ ดูกันว่าของฟรีเนี่ย มันจะดีจริงหรือเปล่า เพราะเดี๋ยวเราต้องใช้นาฬิกาทรายละ จูโดอีคานทีมร็อกเก็ตโอ้โหใบนี้นี่แบบว่า แรงมากนะครับ ยิ่งโยนได้หัว Energy ศัตรูยิ่งหายนะครับ ฟลามิโก้โอเค ก็ไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นมากนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะไปดูกันเลยว่า เราจะเปิดทีละ10ซองนะครับ จริงๆเราจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับลุยครับ เรามีตั้ง400ครับ วันนี้เราจะเปิดเต็มเลยครับ30ซอง เราจะมาฟังเสียงนะครับว่า จะเป็นยังไง เฮ้ยมันมีแสงอันหนึ่งนะ มีแสงโผล่มาอันหนึ่งประมาณอันที่6หรือเปล่านะ แพ็คที่6นี่ต้องมีอะไรแน่เลยอะ จิมมี่กูมาแล้วครับอัตตาต้าลูปันนี่ฟลามิงโก ใบตัวนี้เริ่มซ้ำแล้วนะ บิ๊กเลดนะครับ EX ผมยังไม่ได้สักใบเลยนะ EX มาหน่อยปาจิริสึแล้วก็พาวโมนะครับอ๋ออย่างน้อยก็มีนิวครับ มีนิวเยอะอยู่ อู้ฟรากาโต้ผมว่าชอบอันนี้มากเลยอ่ะ มันสวยมาก คิดทิ้งมิสเตอร์ไมอัปรา <gasps> มาแล้วครับทิงกาทัน EX ใบแรกของเรา ทำอะไรได้บ้างเนี่ย3 Energy โยนเหรียญถ้าได้หัวก็ตีอีก 80 นะครับ ก็มี 80 กับ 160 เนาะ ถ้าได้หัวก็แรงอยู่นะครับ อารมณ์แบบมาโรวักใช่ไหม แต่ว่านั้นมันแค่ใช้แค่2 Energy นะครับ อันนี้ก็ช้าไปหน่อย อ่ะ ไปต่อครับ อันนี้แพ็คที่ 4 นะครับ เอ๊ะ เรามา4แพ็คแล้วเหรอ ทำไมไวจังเลย ชาเมลิออน แล้วก็ไซริสานะครับ แพ็คที่ 5 แพ็คที่ 6 ใช่ไหมที่มันมีแสงวับๆมาเนี่ย เราจะได้ กิราทิน่าไหม โอ้โห เดี๋ยวนะ จะเป็น God Pack อีกรอบหนึ่งหรือเปล่า ครั้งที่แล้วเราก็ได้ God Pack นะ ครั้งนี้จะมา God Pack จริงหรือเปล่านะครับ Golden Go ครับ อันนี้มีละ ไม่เป็นไร ไปต่อมา อู้ ไม่ใช่ God Pack นะฮะ เป็นวารูมนะครับ บูเซล อิมิกู แล้วก็อาราคาซาม ทำอะไรเนี่ย 2 Energy ตี20 โอ้ ก็ถือว่าแรงอยู่นะ ตีข้างหน้า 20 ตีข้างหลัง 20 เอ้ย ตีข้างหน้า 80 แล้วก็ข้างหลัง 20 นะครับ โอเค แพ็คที่ 7 ไม่น่าจะมีอะไรละมั้ง มีวารูม ลาจาต้าพาวมี่ มาแชมป์ จะมี EX อีกสักใบไหม อุ้ย แสงแบบนี้ แสงแบบนี้นี่มัน ต้องมีอะไรแน่เลย ชึบ บูโซ ลิกกี้ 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 อย่าให้หน้า อย่าให้หน้า กีฬาให้หน้า ว้าว เป็นบูโซนะครับ ซึ่งผมก็มีแล้ว ว้าว ไปแล้วครับ เฮ้ย background ก็ยังไม่เปลี่ยนนะ แปลว่ามันต้องมีอะไรอีกแน่เลย เดี๋ยวนี้ full art นี่มาเยอะ แต่ว่าไม่ใช่ full art ที่เป็น EX นะฮะ ลิกกี้ ลิกกี้ บูเซล บูเซลไปแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ อินเซอร์ อู้กับไฟไอไม่ใช่ EX แต่ว่า ก็โอเคนะ Poison Coating Once during your turn you may flip a coin if head active เป็น Poison ก็ โอ้ คือตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องอยู่ในตำแหน่งต่อสู้นะ อยู่ใน bench เนี่ยโยนเหรียญก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดพิษได้ โอ้ น่าสนใจ น่าสนใจ แต่ว่าเป็นร่างสองอะนะครับ ยากนิดหนึ่ง โอเค ก็ประมาณนี้ครับ 10 แพ็คแรกนะครับ เราได้อะไรพิเศษบ้าง เรามี EX 1 ใบ ใช่ไหมจีกาตัน ไม่รู้ว่าผมจะเอามาใส่ deck ด้วยนะ ดูแล้วแบบว่าใช้ยากมากเลยอะต้องโยนเหรียญด้วยนะ มันมี Golden Go อันนี้น่าสนใจใบเนี้ย เพราะว่าเอามา combo กับเดียลกาใช่ไหมเดียลกาก็เด้งจี้มา แล้วนี่ก็ attack เหมือนกับเซเลบี้ครับ ก็คือโยนหัว โยนเหรียญเท่ากับจำนวน Energy นะครับ แล้วก็ได้หัวเท่าไหร่ก็คูณ 50 เข้าไป ไปต่อครับ เราลุ้นแสงลุ้นเสียงครับ เฮ้ย มันกิ้งหนึ่งทีแล้วซองสุดท้ายมีแสงพุ่งออกมา โอ้แบบนี้ได้ลุ้นแล้วครับ ได้ลุ้นละ แต่ว่าไอ้กิ้งเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าซองไหน ซองแรกอู้มาแล้วครับ shiny ตัวแรกโอ้เป็นริโอลูนะครับ นี่ครับมาร์คข้างล่างนะครับ เป็นมาร์คแบบใหม่เนาะก็คือเป็นแบบ Rarity ใหม่นะครับ ที่เป็น shiny โอ้โห สวยงามมากนี่น่าจะเอามาทำเป็น deck นะเนี่ย <laughs> อับดากิมิกูฟลามิงโกทิงกระทิง มาแล้วครับ EX ใบที่2โอ้โหปิกาจู EX นะครับ อันนี้ โจมตี150ถือว่าแรงกว่าเดิมเยอะนะครับ แต่ว่ามันต้องทิ้งจี้ ทั้งกระดานเลยนะ <laughs> อันนี้ก็เอาไว้โจมตีแบบทีเดียวแล้วก็จบเกมใช่ไหมครับ ผมไม่เอามาตีหลายรอบแน่เลยอ่ะ เฮ้ยเรายังมีต่อนะเนี่ย ใช่ไหม ไอ้ที่มันกิ้งอันแรกเนี่ยมันต้องมีต่อใช่ไหม บีราบูมโอเค ริโอลูนี่คือแบบเวอร์ชันธรรมดาเนาะที่ไม่ใช่ shiny นะครับ จูโดโปเกมอนเซ็นเตอร์เลดี้โอเค ลาตาต้าคาดาบ้านะครับแต่ก็ได้ครบแล้วนะคาดาบ้าอับราอาราคาซามนะครับ เหลือเนี่ยเหมียวสคาราด้าเนี่ย น้องแมว อู้ มาแล้วครับ BDU EX ที่เป็น shiny ครับ deck นี้ก็แรงอยู่นะครับ2 Energy 80 นะฮะ แล้ว ยิง Energy ฝ่ายตรงข้ามอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับทำให้เขาเนี่ยเสียกระบวนท่าได้นะครับโอ้โหมาแล้วครับ บีดิว ยังมีต่อนะ มันยังเหลือแสงใช่ไหมยังเหลือแสงใบสุดท้ายซองสุดท้ายใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาลุ้นครับ อู้มาแล้วครับกราไฟไอ โอเคกราไฟไอใบที่2แล้วนะฮะที่เป็น full art มิสเตอร์ไมโปเกมอนเซ็นเตอร์เลดี้โอเคใบที่2ก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่เป็นแม็กมอร์ท่า ซองที่8นะครับบีดูฟดิฟลิมโอ้การ์ดใหม่ครับมิสเตอร์ไมลีโอลูเทนทาคูโอ ลีโอลูมาอีกแล้วครับบีดูฟโอ้โหชูโดโปเกมอนเซ็นเตอร์เลดี้ ดิฟซองสุดท้ายครับ มันต้องมีอะไรใช่ไหม ซองสุดท้ายเมื่อกี้พอมันมีแสงออก วิกเลต ซิกกี้พัฟ มิสเตอร์ไมแล้วก็โอ้ บีดิวใบที่2ครับเราได้ deck บีดิวแล้วนะครับโอ้โหคลิปหน้านี้ต้อง deck บีดิวต้องมาแล้วครับมาเขาอุตส่าห์ให้เรามา2ซอง ในการเปิดครั้งเดียวนะครับโอ้โหแล้วได้ทั้งปิกาจู EX นะครับโอ้โหคุ้มค่ามากมีอะไรอีกมีบีดิว EX 2ใบครับโอ้โห โหดเหลือเกิน นี่เราจะเหลือเปิดอีก1ครั้งนะครับ กีฬาที่น่าต้องมาแล้วครับ มันต้องมาแล้วครับกีฬาทีน่า EX เป็นไปที่อยากได้มากตอนนี้ สุดยอดมากมันดัง2ทีครับมันดังกิ้ง2ทีโอ้โห ผมนี่แบบว่า ใจสั่นแล้วครับมันต้องมีอะไรแน่ๆแต่ว่า ซองไหนผมก็ลืมดูนะครับน่าจะกลางๆกับท้ายๆใช่ไหม อู้กาฟาไอเวอร์ชันธรรมดานะครับโอเคถือว่าได้เลยนะครับ กิมิกู้ฮิตมอนจัง จิกาทัฟ มิสเตอร์ไม กีราทีน่าใช่ไหม บอกมาเถอะโอ้มาแล้วครับอีกาทีน่าครับโอ้โหอีกาที EX เป็นแบบ full art ด้วยนะครับโอ้โห ability นี่สุดยอดมากนะครับคือแปะ energy ตัวเองแล้วก็จบ turn นะครับอันนี้ก็เอาไว้ใช้ combo กับ Darkrai ที่ ต้องใช้เวลาในการแปะ energy นะครับโอ้ยสวยงามครับ มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกใช่ไหม มีอีกใช่ไหม คือไอตัวเนี้ยมันเป็นมีมใช่ไหมไอวิกกี้ทับเนี่ย วิกกี้ทับนี่คือแบบว่าหน้าตามันแบบว่ากวนมากเลยนะแบบเฮ้ยมึงเดี๋ยวมึงต้องเปิดให้กูแหละอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขำๆขำๆคือใบนี้ผมได้มาสองสามใบแล้วแหละ ว้ามาแล้วครับปาจิริสึนะครับเป็น shiny นะครับ เฮ้ยเราก็ได้ shiny เยอะอยู่นะ อันที่5นะครับ มีอะไรไหมโอ้ยมีปิกาจู EX ครับได้2ใบแล้วนะครับโอ้โหคุ้มค่ามากรอบนี้เราได้ EX เยอะอยู่นะ แล้วยังเหลืออีกซองข้างหลังแต่ว่าอันนี้มัน เปลี่ยนสีครับ background เปลี่ยนสี วอลท็อป อัลเดียนวูเปอร์ ชิงคัตชิง ฮัตสกิริ วิกเลตโอเค <laughs> ให้ลุ้นตั้งนาน เป็นแบบ shiny นะครับวิกเลตโอเคครับไม่ได้แย่ไม่ได้แย่เลยนะครับ อ่ะมีครับหนู กิมมิกู้เลส แล้วก็ดอนโดโซ่นี่เป็นใบแรกนะครับดอนโดโซ่ ก็มี combo กับทัสกิริใช่ไหมครับ เฮ้ย background เปลี่ยนแล้วอะ ทำไมรอบนี้แบบเปิดแล้วแบบว่าโอ้เป็นบูเซลโอเคแหมผมนึกว่าจะได้อะไรที่มันแบบว่าตื่นเต้นกว่านี้นะครับ กลายเป็นบูเซลนะครับโอเคทัสกิริโอเคครับ เปลี่ยนก็ยังเปลี่ยนนะ รอบนี้ background เปลี่ยนเยอะมากเลยอะ ขอมาเถอะ Immersive สักรอบนึง Immersive สักรอบนึงชึบ เป็นปาชิริสึใบที่2นะฮะ แหม อะไรกันเนี่ย แพ็คสุดท้ายครับ แพ็คสุดท้ายไม่น่าจะมีอะไรละมั้ง ใช่ไหม ใช่ไหม เป็นลูคาริโอ EX ครับโอ้โหแล้วคุ้มค่ามากครับกับ30ซองในรอบนี้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ Immersive นะครับนี่ฮะตั้งแต่กีราทีน่า EX นะครับโอ้โหสวยงามมากอ่ะผมต้อง screenshot ไว้เลยนะครับ มีอะไรอีก นี่วิกกี้ทับ อันนี้ผมได้ประมาณ 3-4 ใบแล้วครับ มันมาเยอะมากนะครับ แล้วเราก็มีปาจิริสึที่เป็น shiny นะครับ ได้ปิกาจู EX ใบที่ 2 นะครับ โอ้โห คุ้มค่ามาก มีวิกเน็ตที่เป็น shiny นะครับ แล้วก็เราก็ได้บูโซที่เป็น full art นะครับ แล้วก็กลับมาเป็นลูคาริโอ EX ใบสุดท้ายนะครับ โอ้โห คุ้มค่ามากเลยนะครับ ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับ เราน่าจะได้ deck ใหม่ๆนะครับ อาทิตย์หน้า ต้องคอยติดตามชมนะครับ ว่าจะเป็น deck อะไรนะครับ ส่วนใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วย แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ